มื้อนี้เฮากะมาฮอดคันที่สามนะพี่น้องเด้อถอยไปพุ่นอีกเลยเลาะๆมอไซค์ล่ะ อยู่บ้านลูกค้าเก่าเฮานะครับ บ้านก้านเหลียงดงนะครับอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ผม เลยบ้านลูกค้าเก่าเฮามาว่าหันประมาณจักห้าสิบเมตรได้นะครับ วังต้นปีเฮามาติดไว้นะครับห้าสิบแรงคือกันสีส้มนะครับ มารอบนี้นะครับ ปลายปีเอาสีน้ำเงินมาซั่นว่า จัดไปตัวสีน้ำเงินกับสีน้ำเงินนะครับ ว่าหันกับติดสีน้ำเงินมาคือกันนะครับ ผมอยู่ อำเภอหยังก็หนองแคนบ่เอื้อนบ้านหนองแคน อำเภอไอ้ วังยางจังหวัดไอ้นครพนมนะครับ อันนี้ก็มามุกดาหารต่อเลยมันบ่ไกลกันพี่น้อง ประมาณห้าสิบโลหกสิบโลได้นะครับแล่นแล่นรถมาพักกินข้าวนำ โอ้ นึกว่าแต่ลืมหวายเด้ว่าหั่นนะ มาตั้งหลายโลแล้วสิได้แล่นกลับคืนไปเอาเด่นหวาย นี่ครับสีน้ำเงินคือเก่านะครับเด้อตัวนี้ อยู่บ้านก้านเหลียงดง คันที่สองของหมู่บ้านอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเด้อ โครงสร้างรถ ห้าสิบแรงจักปีแล้วบุครับนี่ได้ บ่ทันได้หลายปีปานใดเนาะ แม่นเราห้อยเราเฮ็ดแนวยกมันตัวนี้
เออ
แม่นบ่เอาคือบ่ใส่
มันมันใส่อยู่แต่มันมันมันต่ำ
มันต่ำเฮาเฮ็ดจังได
ขึ้นมาหลาย เฮ็ด ค้ำกับไอ้ใบมีดขั้นหนานะ
โอ้เอาอันนี้กลับขึ้นไปใส่ติ
แม่น
มันบ่ โอ้ยจังซี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อผู้ใดที่คิดว่าสิไปเอาอันตั้งอยู่ หน้าแบบนี้กำลังสิซื้อใหม่คิดดีๆเด้อครับพี่น้องเด้อผมสิบอกให้ ผมเห็นสองเจ้าแล้วนี่เจ้าที่สองนี่ ได้โยนทิ้งกัน ไว้ข้างอันหน้าเล้านี่เนี่ยเนี่ย มื้อนี้ คิดดีๆนะครับก่อนที่ซื้อนะครับเด้อมันถือก็จริงนะครับหมื่นกว่าบาทหรือสองหมื่นมันถือก็จริงนะครับ แต่ผมอยากมันเป็นเศษเหล็กกันนะความหมายนั่น เนี่ยครับ เรื่องมันหนักหนาเนาะบ่บ่อยากว่าหยังดอกพี่น้องก็แล้วแต่ความสมัครใจดอกแล้วแต่เบิ่งเอา แล้วแต่นะครับผู้ใดมักแบบใดก็ซื้อรถ นั่นแหละ เนี่ยเบิ่งดีๆก่อนก็ได้ครับซื้อของมันเสียดายนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คันที่สองนะครับผมนี่ ถ้าผลงานบ่ดีเพิ่นคงสิบ่สั่งผมเป็นคันที่สองของหมู่บ้านดอกนะครับเนี่ย การันตีได้เลยนะครับ ก็อยู่บ้านการเหลียงดงพี่น้องเด้อธรรมชาติอีกแล้วครับมาแถวนี้โอ้ มีแต่ป่าไม้หลายอีหลีครับมีป่านั่นป่านี่หลายนะครับธรรมชาติสุดๆนะครับ เป็นหยัง ลืมหยัง
หรือแป๊บเขามาบ่ต้องย่าน
ลืมแป๊บแท้ๆล่ะ ลืมหยัง
น้ำยิงอะไรมันหักกันดี
บ่เป็นหยังดอกมันก็หักเนาะ <laughs> กับตะกี้ก็ใส่แบบนี้เด้อล่ะ แม่นติ
ย้อนยุคย้อนยุคเดี๋ยวลืม
เออย้อนยุคย้อนอดีตไปซั่นตัว นี่ครับคอนะครับคอลงมาก่อนเลย พี่วางทั้งพี่ก็ได้ พี่ถึงมันดิถือดินวะ เอออย่างนี้ไหม นี่สีถลอกโอเคพี่น้องค่อยติดตามเบิ่งกันนะครับเด้อ ผู้ใดอยากมาเบิ่งผลงานก็มาได้บ้านก้านเหลืองดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ใกล้ๆบ้านใกล้เคียงมาได้หลังจากเขาติดมาประมาณชั่วโมงกว่าถึงสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ สีน้ำเงินนะครับกระบอกเหลืองคือเก่า นะครับทุกอย่างนะครับลงโตเบิดนะครับ ตัวนี้ ตะโกงตะแกรงนะครับก็ยังยังคือเก่านะครับด้วยตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ ติดสติกเกอร์นะครับ สะท้อนแสงให้มีหูจับมี หม่องใส่กระติกน้ำนะครับติดตั้งฮอดหน้าบ้านคือเก่าบ้านลูกค้านะครับ นี่ นายกองแพงเชื้อวังคำนะครับผม นี่ครับ อยู่นี่ครับอำเภอไอ้ดงหลวงนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ ออกมาเลยสดชื่นลุงเชนไม่เอาตัวนั้นลองอ่ะ ลองลองหัวมันเทใส่รถ หมดยัง เอาออกมาเลยสดชื่น ออกมาเลยออกมาเลย เดี๋ยวที่ยกมันให้เบิ้งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเสร็จหมาดๆนะครับ นะครับพอดีสดเชิดต่อมาจมมันใส่ลุงชิ้นนะ ถูกก็เป้าเถอะ มันขึ้นหน่อยเถอะเจ๊ <laughs> นะครับ เอฟ ซี รุ่นเก่านะครับ นะครับบ้านก้านเหลืองดงนะครับเด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งผลงานเขากับมาได้นะครับก้านเหลืองดงนะครับ มันนี่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อรถโค้นโค้นโค้น มาเลยครับมาเลย พอดีผลมันมีมันอยู่สองเข่งนะครับ สองเข่งมันก็พอเตรียมผ่าแล้วครับ คอก็สามารถยืดออกไปได้อีกแต่ว่าเขาตั้งทำนี่แหละพอดีแล้วนะครับผม ตัวนี้อ้าว นะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ใส่ท้ายเด้อ สะบัดผ่าดู นะครับผม โอเคพี่น้องเนาะผู้ใดอยากเบิ้งนะครับ ผลงานเขากลับมาเบิ้งได้นะครับอยู่บ้านก้านเหลียงดงนะครับ ผม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ พี่น้องนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าสองสามศูนย์สี่ศูนย์นะครับ ผมผมกะนะครับ รอบต่อไปนะครับเด้อโซนภาคเหนือนะครับไล่จากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ หมู่บ้าน FC เก่าเขานะเป็นคันที่สี่หรือที่ห้านะผมจำไม่ได้นะครับ เป็นรุ่นห้าสิบแรงนะครับ ผม แยกระบบกระบอกเหลือง นะครับ สีน้ำเงิน ห้าสิบแรงรถเราเราเพิ่งออกมาใหม่นะครับ อยู่ที่อุทัยธานีบ้านไร่นะครับ แล้วก็ ลุยคันไอ้รอบที่สองต่อกะ อยู่ที่ กำแพงเพชรนะครับสามเครื่องล้วนนะครับ อยู่คลองขุงนะครับห้าสิบแรงสองคันยันมาอีก ยันมาสองกระบอกนะครับ อีกคันหนึ่งเป็นสามคันนะครับ อยู่คลองขุงแล้วก็ไปพิษณุโลกอีกสามนะครับ เป็นหกคันนะครับ ผม อีกประมาณ สามมือตีไปเลยครับสามมือนะครับ ไปพิษณุโลก อุทัยธานีแล้วก็กำแพงเพชรนะครับหกคันล้วนเลยนะครับ เอฟ ทีทางพุ่นเตรียมรอชมผลงานเขาได้เลยนะครับ ผม นะครับ งานก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็ รู้สึกว่ารับงานของสกลนครอยู่นะครับคันหนึ่งแต่ว่าจำอำเภอเพิ่นบ่ได้นะครับลืมอีกละอำเภอเพิ่นก็ได้ นี่ครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ติดได้ทุกรุ่นครับบ่ว่าแต่รุ่นหยังนะครับ ติดให้ได้เบิด ในอยู่นี่แหละติดติดฮอดหน้าบ้านเลยนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อคือกันนะครับ โอเคนะครับ ไปเจอกันอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีต่อเลยนะครับอำเภอบ้านไร่ นะครับ อีกสามมื้อนะครับ